ให้แข่งข้างหลัง โอ้ยพอน้องๆให้กำลังใจอยู่ฝั่งโน้นนะคะหนูสาวๆนั่นน่ะ น้องแมวน้องชมพู่ โอ้ยพี่ชมพู่ น้องดุย
การดำนาของนักเรียน เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมานะครับ ของนักเรียนชั้นม.4 ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งเป็นการเรียนรู้วิถีชีวิต
บอกให้ ใครไม่ลง
ของชาวนาไทย
เดี๋ยว
ในสมัยโบราณนั้นทำนาดำ การทำนาดำนั้น เราจะต้องเตรียมแปลงนาเตรียมดิน นะครับ เตรียมดินขั้นตอนก็จะต้องมีการไถ
หยุดยาวนี้ใครไม่ลง
นะครับ มีการไถนาก่อน
เด้อ
ไถนาเตรียม เพื่อที่จะเอา เขาเรียกอะไรพอไถนาน่าจะมีไถดะนะไถดะด้วย
ใจนะครูวัด
นะครับ เป็นไถดะไถอะไรไถแปรไถแปรนั่นน่าจะขั้นสุดท้าย เพื่อที่จะเอาเศษ เขาเรียกเศษใบไม้เศษต้นหญ้าเม็ดหญ้าอะไรเอาออก เพื่อไม่ให้ มีวัชพืชอื่นเข้ามาแทรกแซง อันนี้ท่านปราชญ์ชาวบ้านนะครับปราชญ์ชาวบ้าน คุณพ่อสำรองนะครับ ได้มา สอนมาเผยแพร่นะครับ วิธีการปลูก ข้าว ด้วยวิธีการดำนา
นั้นคือความยากแค้น
จริงๆการดำนานั้นมีหลายวิธีนะครับ สมัยก่อน ถ้าเราจะเรียนรู้เรื่องการดำนาคำว่าดำนานั่นคือเป็นนาในที่ลุ่มจะดำ ถ้านาหว่านก็นาในที่แล้งที่ดอนจะเป็นนาหว่าน ส่วน นาโยน ก็นาในที่ลุ่มเหมือนกัน
ขอจังหวะสาม
ทำเหมือนกับนาดำแต่ไม่ดำแต่โยนเอานะครับ เป็นการเพาะใส่แปลงและโยนนะครับเรียกนาโยน เพราะฉะนั้นก็จะ มีการดำนาด้วยวิธีการต่างๆ ตามสภาพภูมิประเทศของในแต่ละที่ไม่เหมือนกันงั้นถ้าแหล่งที่เป็นที่ลุ่มเป็นน้ำในภาคกลาง
เดี๋ยวเปลี่ยนจังหวะ
หรือตามแหล่งน้ำ
นะคะ
นะครับ ก็จะทำนาดำแต่ถ้าที่แล้งน้ำไม่ค่อยมีน้ำก็จะเป็นนาหว่าน นะครับ นาหว่านนี่ก็ พูดว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ก็คือไถ อย่างเดียวไถเสร็จเรียบร้อยก็ไถแปรไถอะไรเตรียมที่นาให้เรียบร้อยก็ไม่ต้องปักดำก็หว่านลงไปเลยเอาก้าที่เราเม็ดข้าวที่เราแช่ไว้นะครับ ไม่ต้องถึงขั้นเป็นก้าก็หว่านไปเลย แต่ถ้านาดำเนี่ยจะต้องที่เรา เอาข้าวมาปลูกนี่คือเราจะต้อง
ขอเพิ่ม
เขาเรียกอะไรทำต้นกล้าข้าวก่อนให้ยาวสักประมาณฟุตหนึ่งนะครับสักประมาณฟุตหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาปักดำนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอการดำนาตามวิถีโบราณ ให้กับเด็กๆนะครับ เด็กๆไทยนั้นบางครั้งก็จะลืมว่าข้าวได้มาได้อย่างไร ซึ่งมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านมาสู่คนรุ่นใหม่นะครับ สู่คนรุ่นใหม่ ซึ่งเด็กๆก็ จะได้รู้ว่ากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมานั้น มันยากลำบากขนาดไหน ความร้อน ความการเฝ้าระวังการดูแล ซึ่งแปลงนานี้อยู่ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้องเก้า เด็กๆเขาก็จะต้องเห็นการเจริญเติบโตของต้นข้าว ซึ่งการเจริญเติบโตของต้นข้าว ก็จะเหมือนกับการเจริญเติบโตของลูกๆพวกเรา ที่อยู่ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าแห่งนี้ ว่า ถ้าเราดูแลกันอย่างดี ลูกหลานเราก็จะเจริญเติบโตตามวิถีทางที่ถูกต้องและก็ตามที่เราต้องการ และเด็กๆก็จะได้เล่าเรื่องเหล่านี้ให้กับ ลูกๆและหลาน ต่อไปเป็นรุ่นต่อรุ่น วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พอให้ท่านได้รู้ว่า วิถีชีวิตของชาวนาบ้านเรานั้นเป็นอย่างไร เด็กๆก็สนุกสนานนะครับ ตามภาษาเด็กๆนะครับ ในการสนุกนั้นเราก็เรียนรู้ไปด้วย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อสำรองนะครับ ท่านมาช่วยนะครับ เป็นวิทยากรแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ องค์ความรู้นี้ไม่มีในตำรา หรือมีทฤษฎีแต่สู้การปฏิบัติไม่ได้ วันนี้ ก็ขอบันทึกไว้ในความทรงจำนะครับ ในการดำนาของนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมาอบจ.นครราชสีมานะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ
โอเค